สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ ซี เอส พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์เสมาแล้วก็พิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ รุ่นอนุสรณ์ร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากเหรียญข้าวหลามตัดก่อน อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ นี่เป็นด้านหน้า ขอบข้างครับ นี่ครับ ขอบข้างครับ นี่ด้านหลังครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีการตอกโค้ดชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะมีการรันหมายเลขทุกเหรียญนะครับ ข้าวหลามตัดรุ่นนี้จะเป็นเหรียญหนายันเล็กนะครับ เหมือนปีศูนย์เจ็ดครับ โอเค เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเสมา เสมาเงินหน้าทองคำนะครับ รุ่นนี้จะทำเป็นเหมือนบล็อกแรกนะครับ รุ่นแรกเป็นบล็อกเอื่อมนะครับ ไม้เอกจะตกลงมาอยู่ตรงนี้ ผมนี่ด้านหน้านะครับ ขอบข้าง ขอบข้าง ด้านหลังครับ มีการตอกโค้ด ชัดเจน มีการรันหมายเลข เหรียญรุ่นนี้ทั้งเนื้อเงินหน้าทองคำแล้วก็ในส่วนของเนื้อทองคำนะครับ จะสร้างจาก ทอง ทองคำแท้นะครับ ฮั่วเซ่งเฮง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีความสนใจในเหรียญรุ่นนี้ทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงินหน้าทองคำ พิมพ์เสมาพิมพ์ข้าวหลามตัด สามารถที่จะ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกับทางเพจ ซี เอส พระเครื่องได้นะครับ มีจำนวนพอแบ่งปันกันได้ครับ โอเคครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะมารีวิวเหรียญที่น่าสนใจในรุ่นอื่นๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ